ความโชคดีใดที่คุณกำลังจะได้รับในอีก1เดือนข้างหน้าค่ะ ความโชคดีที่คุณกำลังจะได้รับในอีก1เดือนข้างหน้า The Hierophant ได้รับมาด้วยความเมตตาเสน่หาซะด้วยนะคะ Nine of Cups การเฉลิมฉลองค่ะ ความสุข ความอิสระ ความรื่นเริงบันเทิงใจ มาแบบเซอร์ไพรส์จริงๆนะ มาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ อีก1เดือนข้างหน้า คุณคะ คุณกำลังจะได้ปิดจบในเรื่องที่ไม่ใช่ของคุณ อะไรที่ไม่ใช่ของคุณ หรืออะไรไม่ใช่พลังงานของคุณ ไม่สอดคล้องกับจิตวิญญาณภายใน ไม่สอดคล้องกับความเจริญรุ่งเรืองของคุณนะคะ เนี่ยไพ่จิตวิญญาณขึ้นมาเลย เป็นจิตวิญญาณภายในของคุณ คุณคือนางพญา คุณคือ พระราชานะคะ คุณคือพลังงานที่ดีมากๆอ่ะภายในของคุณ ถ้าคุณกำลังถูกกดพลังงานอยู่ ไม่ว่าจะจากสังคม ไม่ว่าจะจากงานที่มันรู้สึกว่าดูดวิญญาณของคุณนะคะ ดูดพลังงานชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะได้จบ คุณจะได้เปลี่ยนค่ะ 10 ดาบมาเลย คุณจะได้เปลี่ยนแบบเซอร์ไพรส์ คุณจะได้เปลี่ยนแบบด้วยความเสน่หา หรือคุณเองนี่แหละที่จะเป็นฝ่ายเดินไปหาสิ่งนั้นเอง สิ่งนั้นหมายถึงว่าเดินไปหาคนที่สามารถช่วยคุณ ให้คุณได้อยู่ในพลังงานที่ดีๆ ในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่คุณเป็น นะคะ อย่างเช่นหัวหน้างาน หรือว่า ลูกค้า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นตัวเชื่อมให้คุณได้ไปสู่จุดนั้นนะคะ ด้านการเงินค่ะ คุณกำลังจะได้รับเงิน ได้โชคดีในเรื่องการเงิน ได้รับของขวัญของฝากที่มีค่า ได้รับบางคนเนี่ย ได้รับ มรดก ได้รับที่ดิน ได้รับเงินทอง นะคะ จะมีคนนำเงินนำทองมาให้กับคุณ คุณจะได้รับอิสระค่ะเนี่ย คุณจะได้รับการปลดปล่อย แล้วใครล่ะที่ปลดปล่อย คุณปลดปล่อยตัวเองค่ะ ปลดปล่อยให้จิตใจเป็นอิสระ ปลดปล่อยให้พลังงานที่แท้จริงของคุณขึ้นมา บางคนเนี่ยจะมีเซนส์มีสัมผัสเพิ่มมากขึ้นนะคะ มากขึ้นเลยแหละ
The High Priestess นะคะ ไพ่พระผู้หญิงหรือแม่ชีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผู้ทรงความรู้ ฉะนั้นคุณจะ ได้รู้ได้กระจ่างแจ้งกับใจตัวเองแหละว่าตัวเองรักอะไรชอบอะไรอยากได้สิ่งไหนอยากทำสิ่งไหน มันจะค่อยๆนะคะ พัฒนามาเป็นตัวของคุณเอง อะไรที่มันอึดอัดคับข้องใจคุณจะได้เป็นอิสระค่ะ บางคนน่ะตัดสินใจปุ๊บเลย บางคนก็ยังค่อยๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับก็คือความอิสระความเป็นตัวของตัวเอง ความเป็นหนึ่งเดียว การพลังเหล่านี้ค่ะ จะนำความสุขความเจริญ ความมั่งคั่งร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทองทั้งทางโลกและสติปัญญาทางทางธรรม เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เพราะว่ามันไพ่มันขึ้นลักษณะนี้เนาะต้องอ่านแบบนี้แหละ อ่านตามพี่ไพ่ไปเลยนะคะ อ่านตามที่ครูบาอาจารย์ท่าน บอกท่านชี้แนะนะคะ ขอให้คุณเข้ามาสู่ความสงบของตัวเองนะคะ เพราะว่า The High Priestess เนี่ยก็คือการกลับเข้ามา เข้าสู่พลังงานของตัวเอง ยิ่งใครอยู่ในพลังงานของตัวเองเท่าไหร่มากเท่าไหร่นะคะ ปาฏิหาริย์หรือสิ่งนั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นเร็ว คุณจะเห็นผลเร็วโดยเฉพาะในเรื่องการเงิน หรือเรื่องธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะ ปรากฏขึ้นเป็นทรัพย์ในโลกมนุษย์นะคะ คุณจะได้รับ แต่ก่อนที่คุณจะได้รับ คุณต้องกลับเข้าไปที่ขุมทรัพย์ภายในของคุณก่อน แล้วคุณจะได้รับสิ่งนี้ค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ความสุขความสมหวังความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดีในเรื่องการเงิน ความโชคดีมีเงินนะคะ ความมั่นคงในชีวิตจะบังเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้เป็นของคุณไปเลย เพราะมันดีมากๆนะคะ และยิ่งใครกลับมาอยู่ในพลังงานของตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้รับเงินทอง ความโชคดี โอกาส เร็วมากๆนะคะ เร็วเร็วมากกว่าที่คุณคิดมากมายนะคะ และถ้าใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักเข้ามาใน inbox หรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะคะ ยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆไปเป็นของคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ